ลดลงไปแล้ว สิบหกจุดห้า กิโลเหมือนเกิดใหม่เลยทุกคน อยากให้ทุกคนสวยด้วยกันนะคะ จาก เจ็ดสิบสี่จุดห้า ตอนนี้ออยเหลือ ห้าสิบแปด แล้วอะ่ะ คือมันลดแรงมากตัวนี้เลยค่ะ ตัวช่วยของออยนะคะ ก็คือ Adella Fiber นะคะ เป็นอาหารเสริมของออยเองนะคะ ที่ออยมั่นใจว่ากินแล้วน้ำหนักลดลงจริงๆแล้วสุขภาพดีมากทุกคนผิวพรรณออยสวยใสขึ้นมากดูหน้านะคะ เนียนสุดๆเลยเนาะกินทุกวันก่อนนอนกินได้ไม่มีสารต้องห้ามไม่มีสารอันตรายทุกคน เหมือนเรากินผักสลัด ห้า จานใหญ่ทุกวันนะคะทำให้ผิวพรรณเราสวยขึ้น การขับถ่ายดีขึ้นเป็นการ Detox นะคะทำให้ลำไส้ที่มันมีอะไรค้างคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของหมักของดองเหล้าเบียร์หรือสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายที่เรากินไปแล้วมันขี้ออกมาไม่หมดใช่ไหมทุกคนกินตัวนี้คือตอนเช้าสบายพุงมาก แล้วกินต่อเนื่องคือเป็นการล้างลำไส้ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยลำไส้สะอาดมากเวอร์ รับประกันเลยนะคะว่าผอมสวยผิวดีถ่ายตรงเวลานะคะ ไม่ปวดบิด แล้วที่สำคัญของเราไม่เป็นเมือกไม่เป็นวุ้นใครทานไม่อร่อยออยให้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ปลอดภัยไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กินแล้วไม่อ้วนกินแล้วสุขภาพดีนะคะ มาสวยตามๆกันค่ะ ตอนนี้คือใส่ชุดอะไรก็สวยปังมาก พิมพ์เลขห้าหากสนใจสอบถามรายละเอียดออยมีโปรซื้อสามแถมสองด้วยในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคน หรือถ้าซื้อกล่องเดียวอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ